สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการขาย แล้วก็เป็น sales trainer ให้กับองค์กร B2B Enterprise มามากกว่า ร้อย บริษัทครับ คอนเทนต์นี้เปิดหัวน่าสนใจนะ ผมว่าจะได้เห็นไปเลยว่าความแตกต่างระหว่างนักขายแบบ B2C นะครับ ทำไมพอมาขาย B2B อ่ะถึงประสบความสำเร็จ ได้ยากใช้คำนี้เลยนะ ได้ยากแล้วก็มีหลาย ๆ ปัจจัยนะครับ ซึ่งไอ้ B2B B2C เนี่ย มันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว B2B ง่าย ๆ เลยคือขายเข้าบริษัท ขายเข้าหน่วยงานนะครับ ในไทยเนี่ยชัด ๆ เลยก็คือ องค์กรห้างร้าน dealer ตัวแทนกับราชการ บริษัทมหาชน บริษัท Enterprise อะไรเงี้ย พวกเนี้ยเป็นกลุ่ม B2B ลูกค้าเนี่ยมันจะเป็นในเชิงบริษัทโรงงานอะไรอย่างเงี้ย ราชการหน่วยงานนะครับ B2C เนี่ยมันจะเป็นการขายแบบ หน้าร้านน่ะเขาเรียก retail อ่ะศัพท์ก็คือ retail มีหน้าร้าน ถ้าไม่มีหน้าร้านแบบออฟไลน์ก็มีหน้าร้านออนไลน์ ก็คือไลฟ์ขายของอ่ะขายของไลฟ์สด ขายแบบผ่านอีคอมเมิร์ซมี Shopee มีแพลตฟอร์ม มี Lazada อย่างเงี้ย มี TikTok ไอ้พวกเนี้ยเขาเรียกว่าการขายแบบ B2C นะครับ ซึ่งแบบชัดๆเลยก็คือ B2C เนี่ยจะเห็นว่า ยิ่งถ้าคุณเป็นคนดังเนี่ยหลักหลักการง่ายๆนะ เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงหรือว่ามีคอนเทนต์เห็นไหมคอนเทนต์น่าติดตามคอนเทนต์แบบมันโดนคนหมู่บ้าง ขนาดอะไรนะที่เป็นข่าวเนี่ยคอนเทนต์ขยะอย่างเงี้ยยังหาตังค์ได้เลย กลุ่มตลาดล่างเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือยังหาตังค์ได้อะก็แสดงว่าคอนเทนต์แม่งเป็นตัวนำนะครับ แล้วจะขายอะไรเนี่ย ถ้าตัวคุณสามารถสร้างคอนเทนต์เขาเรียกว่า Marketing จำไว้นะครับ Marketing เนี่ย มันคือการตลาดนะครับทำการตลาดจะกลุ่มคนรวยคนจนอะไรก็ช่างเถอะ B2C เนี่ยมันก็จะมีช่องทางการขายในสไตล์นี้ ขายระหว่างคนกับคนด้วยกันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบสินค้าที่แบบผู้ซื้อเนี่ยก็คือเห็นปุ๊บแล้วมีอำนาจในการซื้อสั่งซื้อได้ด้วยตัวเองไอ้พวกนี้คือ B2C ทั้งหมดนะครับ นี่คือความต่างแบบสิ้นเชิงเลย แสดงว่ามาเป็นนักขาย B2B อ่ะถ้าเกิดคุณเป็นขาย B2C มานะ คุณจะมีอุปสรรคนะครับสำคัญอันแรกเลยก็คือความซับซ้อนนั่นเองนะครับ คือ B2B เนี่ยมันไม่เหมือน B2C ตรง B2C เนี่ยบางทีคุณเข้าถึงใจลูกค้า คุณมีโปรโมชั่นดีๆ คุณแบบพูดแล้วโดนใจคอนเทนต์คุณได้โปรโมชั่นคุณดีเนี่ยลูกค้าตัดสินใจซื้อเลย ถูกไหมแต่ B2B อ่ะมันต่างกันตรงที่ว่าบางทีอ่ะเราเข้าใจไปเองว่าโอเคเราไปขายจะซื้อฝ่ายจะซื้อบริษัทต่างๆ แต่ว่าไอสิ่งที่คุณขายเนี่ยบางทีมันซับซ้อนมากลองนึกถึงถ้าคุณขาย solar roof อะ solar rooftop เนี่ย คุณบอกเออกูไปขายจะซื้อดีกว่า สมมุติเอาสไตล์ B2C นะ คุณสร้างคอนเทนต์เลยโอ้โหแบบนู่นนี่นั่นปังมากทุกอย่างดูแบบ แบบตัดสินใจง่ายมีโปรโมชั่นอย่างเงี้ย คุณไป present พวกจัดซื้อ มูลค่าเนี่ยอ่ะถ้าลองดีดๆดูคุณบอกเนี่ยครับประมาณ สองสาม ล้าน คือไปขายบริษัทเงี้ยมันคงไม่ได้แบบเอามาติดเหมือนติดบ้านอ่ะมันเอาไปติดแบบหลังคาโรงงานอย่างเงี้ยมูลค่ามันเป็นล้านอ่ะ จัดซื้อเขาเซ็นไม่ได้นะครับนึกออกไหมจัดซื้อเขาแบบเฮ้ยโอเคเดี๋ยวเราจะต้องยื่นเรื่องไปให้นายเราดูก่อนเดี๋ยวเราจะต้องไปหานายใหญ่ต้องไป present นายใหญ่ต้องแบบไปเสนอคือมันซับซ้อนอย่างเงี้ยมันเลยปิดการขายแบบไม่ได้นะครับเผลอๆเนี่ยไอ้เบื้องบนเนี่ยไม่รู้จักคุณไม่เคยเจอคุณมาก่อนเนี่ยเขาไปซื้อกับ connection เนี่ยของเขาเองเนี่ยคุณก็เสร็จแล้ว ถึงบอกว่า B ทู ซี เนี่ยมันมันยังง่ายกว่าเยอะนะตรงที่ถ้าต่อให้ไม่รู้จักกันเนี่ยถ้าคุณสร้างตัวเองให้เป็นที่รู้จักอะยุคนี้มันทำได้เนี่ยคุณแม่งแบบทำคอนเทนต์ดีอ่ะ คุณก็มีโอกาสขายได้นะครับแต่ B ทู B อ่ะมันมันเหมือนดินแดนสนธยาบางทีแบบตัวลูกน้องเนี่ยเข้าไม่ถึงนายใหญ่ก็มี อย่างเงี้ยมันจำเป็นว่าถ้าคู่ค้าหรือคู่แข่งเราเนี่ยถ้ามันหา นายใหญ่ฝั่งลูกค้าเจอแล้วก็แบบมี connection ที่แข็งกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยคุณแพ้เลยนะครับสรุปก็คือไอ้คำว่า connection เนี่ยสำหรับวงการ B ทู B อ่ะคือโคตรแข็งเลย นะครับสำคัญมากนะ B ทู ซี เนี่ยไม่รู้จักกันก็ซื้อได้อับดุลเนี่ยยังขายของเราได้คุณไปซื้อหลุยส์วิตตองเนี่ยคุณรู้จักไอ้เขาเรียก เอส เอ เหรอ Sales Assistant เนี่ยคุณรู้จักแม่งป่ะหรือคุณขายเบนซ์นี่กูกูต้องแบบกูต้องไปซื้อกับไอ้น้องคนนี้ป่ะ กูแบบนู่นนี่นั่นใช่ป่ะคือบางทีด้วยตัวรถตัวสินค้ามันก็ดึงดูดให้คุณซื้อได้เหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้ก็คือฝั่งของ B ทู ซี นะครับกับ B ทู B เนี่ย B ทู ซี พอเข้ามาในโลก B ทู B มันถึงแบบค่อนข้างยากพอสมควรนะครับอย่างที่สองเนี่ยก็คือ B ทู B อ่ะมันเป็นบริษัทถูกป่ะดังนั้นไอ้ตัวสินค้าเนี่ยส่วนใหญ่เลยอ่ะหลายๆโครงการหรือว่างานเขาเรียกงานโปรเจกต์อ่ะเอาแค่ติด solar roof อ่ะแต่ละบริษัทอ่ะมันไม่เหมือนกันถูกไหมบริษัทนี้ต้องการขนาดแบบนี้ต้องการสเกลแบบนี้หรือขายโปรแกรม CRM อ่ะแค่จำนวนพนักงานก็ไม่เท่ากันแล้วมันต้องแบบมาปรับนู่นปรับนี่เยอะแต่ถ้า B ทู ซี อ่ะส่วนใหญ่เขาจะทำทางเลือกไม่ต้องเยอะ เน้นกระจายขายเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย มันมันขายลูกค้าเยอะไงจะมานั่งปรับทีละคนก็ไม่ไหวอ่ะมันก็จะเขาเรียกมันแมสกว่า นะครับอย่างเสื้อผ้าเนี่ยเต็มที่อาจจะมีไซส์อ่ะสักสามสี่ไซส์ถูกไหมแต่ว่ารองเท้าเนี่ยมี สามสี่ ไซส์กับเบอร์อ่ะแล้วก็แบบแต่ถ้าจะมาโหกูต้องมา ให้มันเหมาะกับตีนคนนี้คนนี้มันก็ไม่ไหวใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือสินค้า B ทู B พอมันซับซ้อนกว่ามัน มันต้องเน้นแบบเฉพาะเจาะจงกว่าเนี่ย B ทู ซี ก็จะแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับอีกอันก็คือเรื่องความสัมพันธ์ครับส่วนใหญ่องค์กร เวลาเราขายกันแบบ B ทู B เนี่ย มันไม่ได้มีเขาเรียกว่ามี Account เยอะนะไม่ได้มีลูกค้าเยอะ ก็คือแบบ คู่ค้าอย่างเงี้ย B2B บางทีคุณขายพวกโปรแกรมที่มันเกี่ยวสมมติว่าเกี่ยวกับ Finance แล้วกันเกี่ยวกับธนาคารอย่างเงี้ย แบงก์มันจะมีสักกี่สีอะถูกไหมมันก็มีแบงก์แบบ tier หนึ่งแบงก์ใหญ่แบงก์สีม่วงแดงฟ้าอะไรเงี้ยกับแบงก์แบบสีส้มสีแสดสีนู่นสีนี่ solution เกี่ยวกับ Finance เนี่ย ถ้าขายแล้วลูกค้าไม่ซื้อซ้ำอย่างเงี้ยตายห่าถูกป่ะก็เจ๊งนี่มันเลยจำเป็นมากที่จะจะต้องเน้นความสัมพันธ์ระยะยาวแบบซื้อไปเรื่อยๆจนกว่าแบบใครจะเจ๊งกันไปข้างนึงเลยครับแต่ B2C เนี่ยมันโอเคแหละหลายๆองค์กรมันก็แบบจนเจ๊งอะนะจนธุรกิจเจ๊งกันไปข้างนึงเลี้ยงกันมานานๆแต่ว่า B2C เนี่ยโอกาสที่ยุคนี้โดยเฉพาะยุคนี้ลูกค้ามีโอกาสเปลี่ยนใจไปซื้อของอย่างอื่นง่ายมาก ถูกไหมคุณก็รู้ดีว่าเฮ้ยมันก็จริงว่ะแบบอย่างเช่นเอาแค่โค้กเป๊ปซี่เนี่ยคุณอาจจะบอกไอ้เหี้ยกูเป็นแฟนเดนตายโค้กเลยเป๊ปซี่แม่งทำโปรโมชั่นมาเนี่ยตรงโลตัสเนี่ยแปะราคาเนี่ยอยู่หน้าคุณเนี่ยอยู่ข้างๆโค้กด้วย คุณก็หยิบเป๊ปซี่ทั้งนั้นน่ะเข้าใจปะคือโอกาสเขาเรียกเปลี่ยนหรือจะให้ loyalty อ่ะถ้าสไตล์ B2C นะถ้าทำราคาได้อ่ะแม่งกู loyalty หมดอ่ะเออ จริงปะคือสร้างแบรนด์ของสไตล์ B2C อ่ะมันมีเรื่องเงินด้วยนะครับที่แบบถ้าถ้าใครต้นทุนแบบใช้ได้กว่าคนนั้นมีโอกาสครองใจลูกค้าสูงนะโอเคนะดังนั้นเนี่ยสไตล์ B2B เนี่ยจะเห็นเลยว่าหลักๆเนี่ย มีความแตกต่างกันอย่างมากนะครับแล้วก็ผมจะเน้นว่าหลักๆคือเรื่องความซับซ้อนของสินค้าเนี่ยแหละกับไอ้สายสัมพันธ์แล้วก็ connection นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ B2C อ่ะจำเป็นจะต้องเข้ามาเรียนรู้นะครับถ้าเกิดคุณมาจาก B2C แล้วคุณกำลังเป็นนักขาย B2B เนี่ยคุณจะต้องเข้าใจแบบอย่างเช่นความสัมพันธ์ของแผนกต่างๆของลูกค้าอย่างเงี้ยลูกค้ามีอำนาจตัดสินใจไม่เหมือนกันนะครับคนนี้เป็นจัดซื้อคนนี้เป็นผู้จัดการคนนี้เป็นผู้บริหารคนนี้เป็นเจ้าของเป็นทายาทเป็นหาเป็นเหวอะไรเนี่ยต้องเข้าใจว่าแต่ละคนเนี่ยมีอำนาจมากน้อยแค่ไหนนะครับจริงแหละถ้าใครเจอนายใหญ่ใครก็อยากเจอแต่ว่าพวก B2B อ่ะนายใหญ่อะไรอ่ะสมมติแบงค์อะไรโสภณพาณิชย์จิราธิวัฒน์ภิรมย์ภักดี อะไรอ่ะล่ำซำคุณคุณจะไปรู้จักไหมเนี่ยเจียรวนนท์เนี่ยคือคือมันต้องแบบเข้าไปเบื้องลึกลึกลึกขึ้นไปเรื่อยๆยากถ้าเกิดคุณจบใหม่มาแบบเป็นนักศึกษาแบบเพิ่งพ้นมาเป็นนักขายมือใหม่เนี่ยมันมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยยกเว้นยกเว้นมึงเกิดมานามสกุลดังอ่ะต่อให้นามสกุลดังไปเรียนโรงเรียนทายาทมาคุณยังขึ้นถึงนายใหญ่ยังไม่ได้เลยบางทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องนี้แหละคือ ความท้าทายนะผมพูดอย่างนี้ถ้าใครจะเป็นนักขาย B2C มาเรียนรู้ B2B ต้องรักษาสายสัมพันธ์ความสัมพันธ์นะครับไว้เยอะๆ connection ต้องค่อยๆไต่ค่อยๆสร้างนะมันเป็นไปได้ทุกคนแหละผมเองก็ไม่ได้เกิดมาเป็นลูกทายาทคนรวยครับผมก็ไม่ได้มานามสกุลดังอะไรแต่มันสร้างได้เพราะว่าเป็นเซลล์นั่นเองครับเจอลูกค้าอะไรบ่อยๆอ่ะทำดีลเข้าใจเรื่องของความซับซ้อนเรื่องของแต่ละคนมีอำนาจต่อตัดสินใจยังไงเรื่องของการแบบเขาเรียกว่าลูกค้าเป็นคนพาเราขึ้นไปเจอคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ยหรือว่าเข้าไปเรียนรู้เข้าไปหา สมาคมไปหา connection ต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยให้งาน B2B เราก้าวหน้าขึ้นได้ครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับนักขาย B2C ครับที่ต้องการแบบหรือว่าเจออุปสรรคของการขาย B2B เนี่ยก็ฟังคลิปนี้ครับคงช่วยคุณได้เยอะมากเลยนะครับพบกับคอนเทนต์ใหม่ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ